แปลกแต่จริง เมื่อรักใคร ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกัน เรื่องที่
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเปิดห้องซ้อม บอกได้เลยว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ย แม่
อะไร อะไรถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียว
คือแบบว่า เห็นการเจริญเติบโตของเขามาตลอดระยะเวลานาน
แหมพูดพูดเสมือนเป็นนกเป็นไก่เลย
เหมือนเหมือนเหมือนถั่วเหมือนถั่วงอก
ค่ะต้อนรับน้องคชานั่นเองค่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พบเจอเธอที่ไรก็เผลอยิ้มมันออกไป
คชานนทนันท์อัญชุลีประดิษฐ์หนุ่มหน้าเดียวแต่มีดนตรีเปี่ยมล้นอยู่เต็มหัวใจ
คุยกับเรามากมายอะไรแบบนั้น
เพราะดนตรีคือสิ่งที่เขาเรียกว่าความรัก และการร้องเพลงคือความฝันสูงสุดของเขา เมื่อความรักและความฝันหลอมรวมกัน บวกกับน้ำเสียงเหงาๆของคชาทำให้แต่ละเพลงที่หนุ่มคนนี้ปล่อยออกมา ไม่ว่าจะเป็นแค่ของเลียนแบบ
เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแล้วเธอจะมองเห็น
บ่ายสอง
บ้างไหม
ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอ
เขาไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว
และวันนี้กับซิงเกิลล่าสุดแล้วแต่จะคิด ที่คชาบอกว่าคอนเซปต์เพลงนี้เกิดจากมุมมองเรื่องการจาม
ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกัน
แต่ความหมายของเพลงก็หมายถึงการคิดไปเอง กระบวนการทางสมองที่มีสาเหตุมาจากความรัก อาการนี้สามารถเกิดได้กับทุกคน ติดตามเรื่องราวของคชาและซิงเกิลใหม่ แล้วแต่จะคิดได้ที่นี่ในรายการเปิดห้องซ้อมค่ะ
มาเยือนเปิดห้องซ้อมอีกครั้งวันนี้นะ
ครับ
อ่า
ครับยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็แน่นอนเราก็จะมาพูดคุย
ค่ะ อืม
ถึงผลงานที่เพิ่งมีใหม่ล่าสุดและที่ผ่านมาให้ฟังกันนิดนึง
ค่ะ ใช่ย้อนไปตอนนู้น
ย้อนกลับไปย้อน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 
ย้อน
ย้อนย้อนย้อน
ตอนนั้นมามีคอนเสิร์ตโคตรหล่อใช่ป่ะตอนนั้นก็มานั่ง
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่คนไปดูนี่คุ้มค่ามาก
ดูอยู่ สนุกนะจัดเต็มให้ทุกอย่างเลย
ก็คอนเสิร์ตนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ฮะ
ครับผม
จนมาถึงซิงเกิลล่าสุด
ล่าสุด
ชีเชื่อเชื่อฟาน
อะไรนะคะ
ชีเชื่อเชื่อฟานเชียวจงไงไงไง
ชื่อชื่อ
ไม่
ไปใจ
ขอโทษแทนในกิจด้วย
ไม่
เสียงเซ็กซี่ก็เลยอยากจะร้องเพลง
คืออยากจะบอกว่าเพลงเนี้ยเวลาลองเอาเนื้อจีนใส่ดิ
อ่ะมันเหมือน
ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอเชื่อได้เลยว่า
ดีกว่าเขาไม่รักเธอเออ ค่ะ
เอ่อ feedback นี้ต้องดี
ครับ
มีการทำแบบเวอร์ชงเวอร์ชั่นพิเศษมาฝาก
เออมันเป็นยัง
อ่า
แฟนๆด้วยใช่ไหม
ไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็ตอนแรกผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าปกติเพลงอื่นๆจะไม่มีเวอร์ชันพิเศษออกมาแต่
ครับ
ครับ
มีเพลงให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอที่มีเป็นเวอร์ชันออกมา
เออเล่นในคอนเสิร์ตตอนนั้นด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่เล่นในคอนเสิร์ตตอนนั้นด้วย
เล่นเองเพราะเวอร์
ชีเชื่อเชื่อฟังยองจงชีเชียวไง
เก่งทั้งตัวเลยไม่เคยขึ้นไปเล่นบนเวทีใหญ่แล้วแบบ
เอาจริงเหรอตอนนั้นเล่นอะนะ
เล่นแล้ว
ซ้อมนานไหมครับตอนนั้น
ก็ซ้อมหนักอะครับเพราะว่าแบบ
ครับ
เราลองนึกภาพดูแบบโอ้ยคนมาดูเราแบบเต็มเต็มหอถ้าดีดผิดสักตัวนะเอ้ยรู้เรื่องเลย
นะ ดังคือได้ยินทั้งหอ
แกรนด์เปียโนนะจ๊ะตัวเบิ่
จริงป่ะ
มไฟนี่แบบว่าลงโอ้โหในคอนเสิร์ต
หล่อเป็นเจ้าชาย
ถ้าเล่นถูกหล่อเลยแต่ถ้า
นะฮะ
อ่า
ผิดแก๊งเดียวนี่ไปเลย
แล้วบิด
ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตา ฉันยอมเหงายอมลำพัง ผิดที่ตอนนั้นทำเรื่องไม่ดีและทำให้คุณคนนี้ต้องทุกข์ต้องเสียใจ ผิดที่เคยใช้ตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยินได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป
เอาล่ะ
ฝัน
ครับ
อยากรู้แบบไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของคชาอย่างเทปที่แล้วนี่ก็มีของมาเซอร์ไพรส์คือถืออะไรมา
เออ
บางสิ่งบางอย่างเป็นของเล่น
ไม่ตอนนั้นเราไปดูหนังมาแล้วเรา
อ่า
เรื่องอะไร
ดูดูซอครับ
อ่า
ดู
Thor อ๋อ
เย่
ที่ต้องมี
Thor ที่มีค้อนน่ะ
ค้อน
แล้วเรารู้สึกแบบเราเราชอบพอเราชอบแล้วแบบ
ฮะ
ดูหนังเสร็จวันนั้นเราเดินลงมาผ่าน
ค่ะ
อ๋อ
แผนกของเล่นปั๊บเราวิ่งเข้าไปใส่เลย
จัดเลย
เออคือแบบให้คำขนานนามว่าเป็นอะไรแบบเจอของเล่นไม่ได้จะวิ่งเข้าใส่
คือเป็นคน คือจะเป็นแบบอารมณ์แบบมีความเป็นคอสเพลย์เล็กๆชอบแต่งตัวเหมือนกันเก็บของสะสมเกี่ยวกับการ์ตูนอย่างนี้ใช่
อ่า
ใช่ครับก็มีเก็บพวกโมเดลมีพวกอ่าหลังๆชุดคอสเพลย์นี่จะเบาไปบ้างเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา
ไหมฮะ เมื่อเวลา
ใช่
ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ
โมเดลตุ๊กตุนตุ๊กตา
โมเดลแบบเล่น
แล้วหนูต่อเองป้าหรือว่าแบบ
อย่างเงี้ยเหรอ
มีต่อเองก็มีครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีที่เก็บก็เลยยังไม่ได้เอาออกมาต่อ
อ๋
ส่วนใหญ่ก็ซื้อซื้อเก็บไว้
รอมีที่
อ
ใช่ครับ
ก่อน
มีตัวโปรดป่ะครับตัวที่แบบชอบมากๆหรือประทับใจที่มาของมันอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจทุกตัวเพราะ
ทุกตัวก็คือชอบก็เลยซื้อซื้อซื้อเก็บไว้
เพราะเพราะว่าทุกตัวมันเราทำงานหาเงินมาซื้อเองเราก็เลยแบบส่วน
อ๋
โอ้
ใหญ่
อเฮ้ย
ย
เราก็เลยแบบ
นี่ก็ใช้เงินของสะสมนะ
ใช่
อันนี้ลงของกินอย่างเดียวเลย
<laughs>
จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้แต่
หมูคะของหมวยอะลงที่เล็บพี่รู้
แต่ตอนนี้พักพักเลยเปล่าไปลงที่แหวนแทน
<laughs> เออนะฮะอันนี้ก็เป็นไลฟ์
โอ้
ไลฟ์สไตล์ของ
สไตล์อีกอย่างหนึ่งของน้อง
ใช่ครับ
ค่ะ
ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาดิดาชาชา ผมรู้แล้วว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่ทะเลาะเหมือนทุกที ผมรู้แล้วเพิ่งเข้าใจคำว่าเงียบเหงาได้สักที ตั้งแต่วันนั้นที่คุณเงียบหายใจคอไม่ค่อยดี โปรดฟังสักนิดแค่ประโยคเดียวอย่าเพิ่งวิ่งหนีไปจากตรงนี้ คุณรู้ไหมใจของผมคิดแต่เรื่องทุกเรื่องของสองเรา คุณรู้ไหมโลกของผมมีแต่เพลงให้ฟังแค่เพลงเศร้า ตั้งแต่วันนั้นเรื่องที่เคยเถียงกลายเป็นแค่เรื่องเก่า จะเป็นไรไหมถ้าเกิดยอมรับว่าคนงี่เง่าก็คือผม และผมยอมเป็นคนผิด ผิดที่ตอนนั้นทำเรื่องไม่ดีและทำให้คุณคนดีต้องทุกข์ต้องเสียใจ ผิดที่เคยใช้คำพูดแรงๆแต่คอกแบบนั้นจนทำให้คุณได้หายไป ผมผิดเองที่คิดถึงและเพิ่งหวั่นไหวในวันที่สายผมผิดเองที่เพิ่งรู้ว่าไม่มีคุณโลกหมุนไปอย่างเดียวได้ผิดที่อยู่คนเดียวไม่ได้ ลืมคุณไปคงทำไม่ได้ผมคิดถึงคุณ ชานะชานะชา ทำยังไงความเดียวดายความเย็นชาแบบนี้ถึงหายไป ทำยังไงวันเวลาและความรักของเราถึงหวนคืนโว้ไม่อยากทำใจและจบกันไปต้องกลายเป็นแค่คนอื่น ก็เข้าใจแล้วว่าคนที่แพ้ต้องเจ็บต้องฝืนก็คือผม และผมยอมเป็นคนผิด ผิดที่ตอนนั้นทำเรื่องไม่ดีและทำให้คุณคนดีต้องทุกข์ต้องเสียใจ ผิดที่เคยใช้คำพูดแรงๆแต่คอกแบบนั้นจนทำให้คุณได้หายไป ผมผิดเองที่คิดถึงและเพิ่งหวั่นไหวในวันที่สายผมผิดเองที่เพิ่งรู้ว่าไม่มีคุณโลกหมุนไปอย่างเดียวได้ผิดที่อยู่คนเดียวไม่ได้ ลืมคุณไปคงทำไม่ได้ผมคิดถึง คุณ ผมเองที่ผิด ผิดที่ตอนนั้นทำเรื่องไม่ดีและทำให้คุณคนดีต้องทุกข์ต้องเสียใจ ผิดที่เคยใช้คำพูดแรงๆตะคอกแบบนั้นจนทำให้คุณได้หายไป ผมผิดที่คิดถึงและเพิ่งหวั่นไหวในวันที่สายผมผิดเองที่เพิ่งรู้ว่าไม่มีคุณโลกหมุนไปอย่างเดียวได้เพียงจะอยู่คนเดียวไม่ได้ ลืมคุณไปคงทำไม่ได้ผมคิดถึงคุณ กลับมาได้ไหมคนดี
วันนี้มาในวันนี้เนี่ย
มารายการเปิดห้องซ้อมทั้งทีต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมาเสมอ
ครับ
ใช่แล้วนะ
นั่น
ใช่แล้ว
กับเพลงใหม่ล่าสุด
คือซิงเกิลใหม่แล้วนะ
เพลงใหม่ล่าสุดมีชื่อเพลงว่าแล้วแต่จะคิดครับ
แล้วแต่จะคิด
แล้วแต่จะคิด
คืออะไรอ่ะ
แล้วแต่จะคิดก็แล้วแต่จะคิดไง
ก็แล้วแต่จะคิดนี่พี่
เฮ้ยคชาคือมาถึงก็คือพูดกันดีๆก็ได้ไง
ก็แล้วแต่จะคิด
<laughs>
เฮ้ยคือมันไม่ใช่คือเราตั้งใจ
คนฟังก็แล้วแต่จะคิดจะตีความหมาย
อ๋อคือชื่อเพลง
ชื่อเพลงว่าแล้วแต่จะคิด
เอ อ
อ๋อแล้วแต่จะคิดเออบางทีเรา
ครับผม
เออ
ฟังเราตกใจไง
ทราบมาว่าที่มาของเพลงนี้มันมีความแปลก
ฮะ
อืม
ที่มามันมาจากการจาม
จาม
แค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอมันใช่มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน
จามหมายถึงจาม
งงนะ
ไม่ใช่พี่แบบฮัดเชย
ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษแทนในกิจด้วย
<laughs>
หมายถึงฮัตชิวอะไรอย่าง
<laughs>
ฮัดชิวอะพี่ประมาณนั้น
เงี้ย แบบ
ยังไงอ่ะแล้วมันแล้วแต่จะคิดยังไงอ่ะครับ
เออทำไม
ไม่ก็คือครั้งแรกพอได้รู้ว่าจะต้องทำเพลงที่มีจังหวะมีเดียมมากขึ้นเนี่ย
อืม
แล้วเพลงเนี้ย
เพลงนี้ก็ยังเป็นอารมณ์แอบชอบอยู่เหมือนกันแต่จะเป็นแ
อืม
โอ้
ต่จะเป็นการขยับจังหวะเพลงที่แบบ
เมื่อไหร่จะเป็นพระเอกอ่ะ
นั่นสิ
คิดอยู่ใช่ไหม
คิดอยู่
โอ้โห
คือจริงๆในชีวิตจริงอะเป็นพระเอกนะแต่ในในเพลงในการถ่ายทอดเขาแบบถ่ายทอดอะไรอย่างงี้เขาจะดูแบบน่ารัก
ฮะ เอ้ยมีนางเอกหรือยังครับ
อะไรนะฮะ
มีนางเอกหรือยังครับ
นางเอกอะไรครับ
ในชีวิตจริงอะ
ไอ
เอ เอ็ม
้
วีอ่ะกลับมาที่เพลง
อ่ากลับมา
แล้วแต่จะคิด
แล้วแต่จะคิด
ค่ะ
มีที่มาจากการจามเพราะ
จาม เพราะว่าตอนนั้นได้โอกาสเสนอคอนเซปต์เอง
อืม
ครับ
เพราะว่าพี่ๆในทีมบอกว่าเออลองเสนอคอนเซปต์มาดูลองมา
อืม
อ่า
ค่ะ
แชร์กัน
ค่ะ
แล้วผมก็กลับไปนั่งนึกลองนึกถึงแบบพี่ๆศิลปินหลายๆคนที่เขาแบบเพลงเร็วๆเขาแบบมีคอนเซปต์ดีๆหรือแบบมีอะไรที่แบบคนแบบนึกถึง
ครับ อ่าอย่างอะเนี่ย
อ่ะ
อ่ะอ่ะเออ
อะอะอะกับใคร
อ่ะอ่ะกับใคร
อะแล้วแต่จะคิดแต่ว่าแปลว่าอะไร
<laughs>
เออ
ใช่แล้วเราก็มานั่งเรามานั่งนึกนึกไปนึกมาแล้วก็
ส่งเขาเพลง
นึกเรื่องจามขึ้นมาได้เฉยๆเลย เพราะว่า
อืม
เรื่องจาม
ใช่
คือคนจะชอบพูดว่านะ เหมือนเวลาเราจามคือเหมือนมีคนนินทาใคร
อ่ะ ใครคิดถึง
ใช่ มีคนนินทา
คิดถึง
มีคนพูดถึงเรา
อ่า
แต่ถ้ามองในแง่ร้ายเกินไปผมว่ามันก็ไม่ดีก็เลยก็เลยแบบเอามาพลิกให้เห็นอีกมุมหนึ่งในมุมที่ดีๆ
ครับ
มุมที่เราแบบจินตนาการหรือเราเพ้อเจ้อของเราเองว่าถ้ามันเป็นคนที่เราแอบชอบอยู่เขาคิดถึงเราขึ้นมาบ้างล่ะมันจะเป็นยังไง
อ๋อแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่ข้างในแบบ
กรุบกริบ
ฮัชิหุย
เฮ้ยเขาคิดถึงเราแน่เลยอ่ะ
เขาที่ของเราแน่เลยอ่ะ
ขอโทษนะลิ้นเป็นไร
ไอ้นะเป็นอะไรตายจะเผาแล้วก็เผาอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ย
เสียงก่อนถามเรื่องเสียงก่อนว่าเสียงเป็นอะไรตาย
เสียงเซ็กซี่ด้วยลิ้นยังไม่วายนะคะ
นะฮะเรียกได้ว่าเอ่อเอ่อเส้นเสียงกับกล่องเสียงไปสบายตอนนี้นะฮะอ่ะก็คือเหมือนว่าเราแต่จะคิดว่าเหมือนเหมือนรู้สึกมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
ใช
อ่า
ในใจ่เฮ้ยอาจจะเป็นคนที่เราชอบ
เหมือนอารมณ์ประมาณว่า
คิดถึงเขาอยู่
เหมือนย้อนกลับไปสมัยมัธยมที่เราไปแอบชอบเพื่อนอย่างเงี้ยฮะ
อ๋
เฮ้ยแบบ
แล้วเราแบบประมาณว่า
อ
puppy love อ่ะ
เราก็จินตนาการเอาเองว่าเขาทำแบบนี้เขามีใจให้เราเหมือนกันทั้งๆที่
อ๋
อ๋อ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเองเลย
อ พอจามปุ๊บเห็นเขานั่งมองอยู่
ชัวร์เลย
เขานั่งมองอยู่หรือเขาแบบ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่งกินข้าวโต๊ะติดกับเราคิดอะไรกับเราเป้าวะ
เออ กล้อง
อ่
อะไรอย่าง
ช่วยซูมที่ตา
า
นี้
เฮียกิจด้วย
เห็นนั่งมองอยู่
นั่งมองอยู่ปั๊บ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่เขาต้องคิดถึงเราเขาก็คือ
<laughs> คือเป็นการมโนเบาๆมุ้งมิ้งอยู่ในใจ
ใช่เพลงนี้จะเป็นหลักๆก็คือเรื่องมโน
อ๋อก็เรื่องคิดไปเองเรื่องว่าเอ้ยเขาอาจจะ
อืม
ใช่ครับ
ชอบเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็
แล้วแต่
ใช่ครับ
ดูเป็นอีกมุมหนึ่งมุมน่ารักน่ารักที่เชื่อว่าทุกคนก็เป็น
อ่า ใช่มันต้องเคยเกิดขึ้น
ต้องเคยต้องเคย
เออก็แนวดนตรีก็จะเป็นแบบแบบเป็นป๊อปสนุกอ่ามีเดียมมีเดียม
เป็นป๊อป มีเดียมครับ
อ่ายกได
โยกโยกเบาๆอย่างนี้
้
ใช่
ใช่ไหมแต่ก็ยังยังไม่สมหวัง
เพลงนี้ก็ยังลองฟังตามเพลงดูแอบชอบเขาอยู่
เออ
แต่มัน
ซิงเกิลหน้าจะสมหวังไหม
ซิงเกิลน่าจะสมหวังไหม
สมหวังแล้วเนี่ยแต่งนานด้วยซิงเกิลหน้าเนี่ยแอบรู้มา
อะไรนะ
อ่าเราเรื่องราว เอ็ม วี เราได้ฟังหน่อย
เรื่องราวของ เอ็ม วี ก็จะเป็นจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นนักเขียนการ์ตูนเนี่ย
อืม
อ่า
ไปแอบชอบผู้หญิงอยู่คน
เราเล่นเองหรือเปล่าเป็นนักเขียนการ์ตูน
เล่นเองครับ
อืม
เป็นนักเขียนการ์ตูน
เขียนการ์ตูนเองหรือว่าคุณว่าให้
ตอนแรกก็ตอนแรกก็เขียนเอง
อ่า
ตอนแรกเขียนเอง
แล้วเป็นยังไง
ยื่นให้พี่ดูพี่ครับผมวาดได้ขนาดนี้ พี่เขาก็หยิบขึ้นมาแล้วมาพินิจพิเคราะห์แป๊บหนึ่งแล้วพี่เขาก็
พี่ทีมงานอืม
พี่เขาก็บอกว่า อืมแต่พี่จ้างเขาวาดดีกว่า
พี่ว่าเราว่าไม่น่าจะรอดเดี๋ยวคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ
<laughs>
เขาจะวาดอะไร
มันเป็นนักวาดการ์ตูนจริงหรือเปล่า
เออเอาก็เป็นนวาดการ์ตูนแล้วเรื่องราวไงต่อ
ใช่ ไปแอบชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
ก็ถ้าไปแอบชอบมันก็เป็นเรื่องราวปกติแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าไอ้นักวาดการ์ตูนคนเนี้ย
ครับ
ค่ะ
เป็นภูมิแพ้แพ้ขนสัตว์
เฮ้ย
จามตลอดเวลา
จามตลอดเวลาที่เข้าใกล้หมาแมว
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
แล้วแน่นอนว่านางเอกคนนี้
อ
ค่ะ
มีหมามีแมว
ต้อง ต้องรักหมารักแมวแน่นอน
นะฮะเป็นราชินีเป็น
อ่า
Animal Queen
ใช่
อ่า
ฮะ
ครับผมก็คือแบบชอบเขาแต่เข้าใกล้ไม่ได้
อ๋
อืม
พอจะเข้าใกล้ปั๊บคือ
อ
ก็จะจามตลอด
แบบจะเข้าไปอยู่ใกล้ๆก็จามปั๊บเขาหันมามองอะไรของเธอ
อ๋
อ๋อ
ทำไงล่ะเราอายก็เดินเดินหนี
อ อ๋อน่า
ประมาณนี้เนื้อเนื้อหา
แอบ
รัก
เอ็ม วี จะน่ารักน่ารัก
เขินๆกรุบกริบกรุบกริบก็ฝากไปติดตามชมเอ็ม
เออ
วี ของน้องด้วย
ได้นะฮะอ่ะ
ค่ะ
มาถึงตอนนี้ให้ Kacha ฝากผลงานเพลงนี้เลยครับ
ครับผมก็ขอฝากผลงานเพลงแล้วแต่จะคิดนะฮะผลงานล่าสุดของผมไว้กับเพื่อนๆแฟนๆชาวเปิดห้องซ้อมด้วยนะครับผมก็ติดตามกันได้ที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะไม่ว่าจะเป็นเพลงของผมเองเนี่ยแล้วก็เพลงของพี่ๆศิลปิน
ครับ
เอ เอฟ คนอื่นๆนะฮะถ้าใครชอบอยากดาวน์โหลดก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
อ่า
สองสี่ ตัวโทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงนะครับผมอย่าลืมอุดหนุนผลงานเขาเรียกว่าถูกกฎหมายของพวกเราด้วยนะฮะ
นี่ ใช่นะก็ดาวน์โหลดของแท้และที่สำคัญก็เดี๋ยวถ้าอยากดู
ใช่
เอ็ม วี ก็เข้าไปในอ่า YouTube เป็น Official Channel ของ
ใช
True Fantasia ได้เช่นเดียวกัน
่ อ่าแล้วก็ทาง iTunes ตอนนี้มีให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ
นี่ iTunes Store ง่ายๆนะฮะ ใครที่แบบใช้อ่าเป็น Apple iPhone
ใช่
ก็ง่ายสะดวกมากๆ
ต่างๆ
แล้วช่องทางการติดต่อกับคชาส่วนตัวล่ะคะ
ใช่แล้ว
ก็
อินสตาแกรมอินสตาแกรมไปอีกรอบ
เออ
Instagram ก็จะเป็น Kacha underscore lobat นะครับผม L O W B A T T ครับแล้วก็
ฮะ แบตหมดแต่แบตน้อยนั่นเอง
ใช่แบตออนน่ะแล้วก็
อืม
<laughs>
ทาง Twitter นะฮะจะเป็น Kacha underscore เอ เอฟ แปด นะครับผมแล้วก็ขอฝากอ่า
อืม
Instagram ของ True Fantasia ไว้ด้วยครับที่ True underscore Fantasia ครับผมยังไงก็มา
เย้
follow กันเยอะๆนะติดตามข่าวสารกันเรื่อยๆมีผลงานใหม่ๆออกมาให้ได้ฟังให้ได้ชมกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
ในผลงานใหม่ของคชาก็ต้องติดตามกัน
ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่ามีส่วนร่วมมากที่สุดด้วยอีกหนึ่งเพลง
ใช่
ต่อไปอ่ะติดตามเร็วนี้นะครับ ช่วงนี้ขอบคุณน้องคชา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย
ขอบคุณมากๆสัป้ดาห์หน้านะคะ จะเป็นใครในรายการเปิดห้องซ้อมต้องติดตามกันให้ดีๆ วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
พบเจอเธอที่ไรก็เผลอยิ้มมันออกไป เหมือนจะคุยกับเรามากมายอะไรแบบนั้น นั่งใกล้เธอทำเป็นว่าเราสองคนอยู่ข้างๆกัน เสมอแปลกแต่จริง เมื่อรักใคร ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกัน เรื่องที่ไม่เกี่ยวกลับเกี่ยวกัน คิดถึงเธอเลยจินตนาการไปไกลนะแค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยินได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิด เพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ yeah, yeah. ชอบตามเธอไปร้านที่เธอชอบไปประจำ เหมือนเรามาด้วยกันสองคนอะไรแบบนั้น ใช้ภาพเธอเอาไว้หน้าจอให้เราอยู่คู่คู่กัน เสมอแปลกแต่จริง เมื่อรักใคร ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกัน เรื่องที่ไม่เกี่ยวกลับเกี่ยวกัน คิดถึงเธอเลยจินตนาการไปไกลนะแค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิด เพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ ชอบเธอแค่ไหน สุดท้ายก็ยังได้แค่เลียนแบบว่าเรารักกัน เมื่อไรเธอจะรู้ข้างในจิตใจฉันที่คิดไปเองอยู่อย่างนี้ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิด เพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปะดะปะปะปะ ปะดะปะปะปะยา ปะดะปะยายาโอ้ปะดะปะปะปะ ปะดะปะปะปะ โอ้ โอ้ ปะดะปะปะปะ ปะดะปะปะปะยา ปะดะปะยายาโอ้ ปะดะปะปะปะ ปะดะปะปะปะ เพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ เอ้ย